แต่เช้าแล้วเนี่ย
วับจะ วับวับพี่รุดดิพี่
เนี่ยเนี่ยแคมป์
ไม่ใช่แบบ จะวาร์ปแล้ว มันนับเวลาแต่นับแล้วนับแบบนับแล้วออกนับไม่ออกเคยเป็นไหม
เข้าใจเข้าใจ มันมีมอนอยู่แถวนั้นเจ๊เมื่อกี้
โอ้เดินไปเดินมาได้แล้ว
เฮ้ยโดนแล้ววะ
<laughs> เยอะจังว่าเกิดหลายตัวมาก
ตกใจ ไอ้เกมันเราจะมา
ได้
speedrun กันนะฮะ
มามามา
ค่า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 ควีนภายในกี่นาทีได้พี่
ต้องนับอะมันสามสิบไม่ใช่ป่ะควีนเกิด
เอกูแฟด
<laughs> ก๊อปปี้วางเลยอะ
อนาคตจะมี skin เป็นสีพี่เดี๋ยวผมไปฟาร์มมั้งเป็นนี่กระบวนการ ranger
เออถ้ามีสีแบบเฉพาะของทีหกห้าก็ดีนะ
ใช่เหมือนไอ้นี่อะพี่มันเห็นผมเห็นมันขายเป็นเซตสีอยู่
อ๋อใช่นะพี่ก็ซื้อมาเหมือนกัน สวยอยู่นะ
ใช่
<laughs> แล้วควีนจะลงเอ่ย
รุดยืนในโซน
ไม่ยืนตายดิ
ตาย
<laughs> แค่แต่ก็ตาย เฮ้ยนี่เอาศพอยู่มันตัวนี้ เอาละ
ว่า power armor มันใส่แล้วมันนอนไม่ได้วะพี่
<laughs>
<laughs> งง ตุ่ม
โอ้ลูกอย่างใหญ่
มา มากินกินแช่แข็งด้วย
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เรามาใกล้กันได้
นี่เลยวันนี้ มันเห็นเราบอพี่
น่าจะเห็นแล้วมั้ง
ออกมือเรียกดิพี่
เดี๋ยวมันจะลงตอนเปิดก็ลงแล้วป่ะเดี๋ยว
สโลแล้วสโลไกลเกินมานี่เลย
รอมันลง
กวักมือเรียกมันนี่ นี่มานี่มานี่ เฮ้ยมาแล้วครับพี่
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเอ้ยลงละลงละหายที่ลงละ มา
แล้วเย้ ไปไหมถูก ยี่เคยังไว แล้ว
<laughs>
ไปยิงไปยิง
เลื่อนรีเฉย
เลือดรีละ กระสุนหมดปะนึง
แทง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 
โอ้ย
แทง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 
เฮ้ยมันขึ้นละ
ไม่ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไอ้เค
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแองเกิลแองเกิลเกือบตาย เหนียวเลือดเหนียว
เจ็บหมัดตอด
ต้องยิงปีกมันเปล่าพี่ใช่ถึงจะบินไม่ได้
อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ใครตอบวะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
ไว้ รอมันลงมาดีกว่าพี่
ได้ได้
ไม่เปลืองกระสุนอะ ผมยิงให้
เขียนลิงพัดมาที่กระสุนเยอะอยู่ยิงเล่นได้ อืม มันไม่ลงมาเลย
โอ้มันไปนู่นแล้วอ่ะพี่ ไปกลับกลับกลับ
ลงแล้วอ่ะ
แล้วพี่
ครับ
มาให้ตายมาให้ตาย
ไปตายปะ ปะ
เรียบร้อย
ไม่รู้
สามนาที <laughs>
ของ
ของลงยังไง
ของโคตรแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดูเลย
ไม่ขอยิงสล็อตหน่อย
เฮ้ยสล็อตสล็อต ได้แวนการ์ดป่ะ แวนการ์ดบวกสเต็งดีซีสิบห้าดาเมจ
เอ ได้แมลงตี เจ็บน้อยลง
<laughs> แมลงเจ็บน้อย
ก็มีดาวอ่ะตรงนู้นอ่ะ
สกอตดาวกัดจริงจัง
ยังเลยพี่ไหน
บนนั่นน่ะบินอยู่อะ
เอาเลยพี่จัดเลย ข้างคาวกระดาษตัวเนี่ย
บางเฉียบ เอาของยัดคลังด้วยเด้อ เจ๊
ไป ยัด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  เรนโบว์เรนโบว์
ป่าป่าเรนโบว์จบจบ <laughs>
เย็ดเย็ด